ไม่มีใครเขาทำกัน เป็นข่าวไปทั้งโลกแม่ทำไปได้ ต้องหยิบวลีเด็ดของพิธีกรรายการโทรทัศน์ในอดีตมาพูดเลยนะครับแม่ทำไปได้ ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับ คือจะหยิบเอาขวดสเปรย์แอลกอฮอล์เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพมา แล้วก็ฉีดใส่นักข่าว นะครับแบบนี้ ผมก็ว่าตามตรงนะครับตั้งแต่การระบาดโควิดมาปีสองปีผมก็ไม่เคยเห็นใครเขาทำกันแบบนี้ จะเล่นกันจะแย่กันจะแสดงออกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ดูครับ ที่เราแคปมาเป็นสื่อภาษาอังกฤษ หมายถึงว่าเป็นสื่อต่างประเทศนะครับ อย่าง Channel News Asia เขาบอกว่านี่คือเขาพาดหัวเลยนะ นายกรัฐมนตรีไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าวคุณผู้ชมเข้าใจไหมเวลาคนติดตามข่าวผ่านทางโซเชียลเนี่ย หลายคนมีพฤติกรรมอ่านแต่พาดหัว ลองดูคนต่างประเทศเขาไปอ่าน Channel News Asia ที่สิงคโปร์เนี่ยแล้วเขา อ่านว่านายกไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว ประเทศไทยเสียหายไหมครับ นายกเองก็เสียหายนะครับครม.ทั้งคณะก็เสียหายคนมันจะจินตนาการว่ายังไงโหฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว หรือ Independent ของอังกฤษเนี่ยนี่อังกฤษเลยนะฮะนู่นเลยครับคนละโลกกันเลยนะครับ บอกว่านายกรัฐมนตรีไทยปิดการแถลงข่าวด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว อันนี้ใส่ลงไปอีกว่าปิดการแถลงข่าวโอ้โหคนต่างประเทศเขาจะตีความว่ายังไงล่ะ ปิดการแถลงข่าวด้วยการคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมถ้าไม่ดูภาพอ่ะ เห็นแต่พาดหัวคุณผู้ชมจะจินตนาการว่ายังไงปิดการแถลงข่าวด้วยการฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว หรือ Financial Review เนี่ยบอกว่า นักข่าวไทยต้องรับมือกับสเปรย์เมื่อนายกรัฐมนตรีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่พวกเขา พาดหัวข่าวน่าตกใจมากนะครับคุณผู้ชมครับ The Sun นะครับสื่อของอังกฤษก็เผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านทาง YouTube โดยบอกว่านายกไทยฉีดสเปรย์ล้างมือใส่นักข่าวหลังจากถูกถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี โดยมีคอมเมนต์หนึ่งถึงขนาดบอกว่าว้าวนี่คือฝรั่งเขาพูดนะครับ พฤติกรรมของเขาทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดูเป็นนักบุญไปเลย โอ้โหเอาไปเปรียบเทียบกับโดนัลด์ทรัมป์เลยนะฮะ หรือสื่อสหรัฐอย่างสกายเนี่ยก็บอกว่า นายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากการแถลงข่าวและฉีดสเปรย์ใส่นักข่าว ท่านจะมีเจตนาอะไรก็สุดแท้แต่คนจะตีความนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากัน แต่สิ่งที่ทั่วโลกเขานำเสนอไปสิ่งที่คนไทยวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆไม่ทำหรืออยู่เฉยๆยังจะดีกว่า อยู่เฉยๆถือสเปรย์แอลกอฮอล์ในมือก็ไม่มีใครว่า ไม่ต้องไปเที่ยวฉีดใส่คนนั้นคนนี้เนี่ย ทำให้มันได้อะไรขึ้นมา แล้วผลที่มันเกิดขึ้นกับ ตัวของนายกและตัวของประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่เห็น มันมีอะไรดีขึ้นมาไหมครับแบบนี้เนี่ย ซึ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์เองก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับจาก พฤติกรรมที่ทำลงไปคือตอนที่ฉีดเนี่ยเหมือนไม่ได้คิดเลยนะครับเห็นไหมครับนึกอยากจะฉีดก็ฉีดพูดไปแป๊บแป๊บแป๊บฉีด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 เห็นไหมฮะ ฉีดฉีดฉีดเหมือนจะเดินไปแล้วกลับมาฉีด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  เนี่ยเนี่ยฉีดแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉีดไปเรื่อยฉีดฉีดอะไร นะฮะ คือไม่ได้ว่าฉีดค้างไงนะพูดไปฉีดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดฉีดฉีด เดี๋ยวฉีดอีกเห็นไหมครับ หน้ากากจะใส่ก็ไม่ใส่ก็ถืออุดจมูกอย่างนั้นเห็นไหม นะแค่เป็นคนบุคลิกที่ไม่เหมือนใครอ่ะนะเป็นคนไม่เหมือนใครนะพลเอกประยุทธ์เนี่ย เห็นไหมครับหน้ากากแกใส่ก็ไม่ใส่ก็เดี๋ยวจะพูดก็จะหยิบหน้ากาก มีใครเขาใส่หน้ากากแบบเอาหน้ากากมาอุดปากตัวเองอุดจมูกตัวเองแบบนี้มีไหม เห็นไหม แกมีบุคลิกพิเศษแหละนะเป็นสไตล์แกเลยนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ